แต่ก็ดีเมื่อวานไม่
เขายังไม่ให้เปิด
ใครเก็บไว้
เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ให้พระมาสวดบางสกุลบ้างเลย
หมุนได้ไหมไม่ได้ตัดได้อยู่พอละ
ให้จะบางสกุลก่อน ให้สวดบางสกุลแป๊บนึงให้
อ้าว
แล้วก็เปิด
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยะธัมโมภวังอุติ
น่าจะใช่
โอ้
อ่ะไป
ทิฏฐิภวโต กายะ เอาเปิด
เปิดได้
เอาออกไปอยู่โรง
เดี๋ยวว่าครับขอ
อืม
ขอขอพูดออก
เดี๋ยวมันจะไปเผา
เดี๋ยวมาช่วยจับคนเปิดช่วยป้า
เนี่ยไปใส่โล
ช่วยป้า
เซโลจะไป
แล้วใครไปรับมันน้อยสลัม
มาแล้วเอาลงมาแล้วเอาลงมา
ก้อนตัวนั้นลอย
เขียวอ้อดอก
ไหนบอกว่าสวยนะ
เดี๋ยวเขา
เนี่ยเนี่ยมันจะ
บ้านเดียว
กำลังงอก
ดูไว้เมื่อคืนนี้
เออตรงนี้ยังติดอยู่เลย
โอ้นั่นน่ะ
ไม่ต้องรอเอา
งั้นช่วยกันงานนี่ก่อนก็ได้
พุทธ
ครับ
ใหญ่ละ
เราตรงนี้
ดีแม่ตาดีนะรถหนึ่งคุณ พี่น้อย เอาเขาซิลตรงนี้ด้วยเนี่ย
ไอซิลิโคน
นี่โบหมดแล้ว
แค่เอามือฉีก
ไม่ใช่เขาซิลตรงนี้ด้วยนะ
ใช่เขาไม่ฉีก
ไม่ใช่ด้านในออกแล้ว ไม่ใช่แค่ด้านขอบ
ดึงเอาเลย
บนช่วยด้วย
นัดเลย
ช่วยกันนะ
มันจะฉีกออกมาหมดเพราะว่าไอ้นี่มันไม่ได้
ไม่รู้
มันไม่มันไม่ได้เป็นแนวแบบกาวอ่ะ มันไม่ได้เหนียว
โอ้มาละ
รถมาลาก
ครับ
ดูนี่ติดตรงไหน
อุ้ยนี่นี่
ใหม่เอี่ยมเลยใหม่เอี่ยม
ยกหน่อยยกหน่อย ยกยกออกบางนี้ เต็งรักมันลาขึ้นว่ะ ทุบทุบออกทุบออก
อะไร
ต่อยออกมาต่อย
เดี๋ยวไอ้ผ้าห่ม
ต่อย
แต่เต็งล้างเอาออกแล้วเดี๋ยวผมแดง
นี่ออก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกวาดก่อน
ผ้าห่มยังอยู่อย่างเก่าใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กบกว่าวิ่งไม่ออกนะ เอาเหล็ก
จะติดอยู่โอ้โหวันนี้น้ำขนาดนี้วะ
ปูนมันยังไม่ได้
รอแล้วนอนไม่ติด
ข้างนู้นหน่อยนึง
นี่ไม่ไม่ติด ไม่ติดหรอก ติดรออีกนิดนึง
โอ้บอกไอ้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 นู่นเขาไปซื้อไซโล เขาก็บอกว่าจะพี่
เนี่ย ไม่ได้เลยคืนนี้เฮีย บ้านเรา
เลย
เพราะผมสีแดงเดี๋ยวผืนใหม่ สีแดง
เอาซองพับมาด้วยนะฝากที่ลุงด้วย
เออฝากลงนั้นเออได้เดิน
ตอนว่าไม่ต้องไปเคาะเขาต้องขยับ
แต่ด้วยก่อนเดี๋ยวเอาไป
ทำไมเอาคงสภาพอยู่เนี่ยอันนี้
อันนี้ออกด้วยใช่ไหม
เออเอาออกพับไว้
เอาไปแขวนลงต้นไม้เลยไหมบุ้มมันจะได้ไม่อับ แขวนให้มันแห้ง
โทรศัพท์ตั้งอยู่บนโต๊ะเหรอ
โหตรงนี้ต้องเอาออกว่ะ เอาออกว่ะ
ต้องเอาที่ปิดจมูกไว้ค่ะ
ฝั่งนี้ไม่รถ
ออกข้างเว้ย ไปเด็ก อ๋อเออที่ผ้าพันปากมันไม่มี หูฝาลงข้างไป
เดี๋ยวเขาเอาผ้าปิดจมูกมาเดี๋ยวเขาไปเช็ดที่ตรง
เช็ดก่อนเช็ดก่อนใช่ อะไร ถึงเลย
เดี๋
ยวคอยผลไม้จานหนึ่งมาแล้วไหมเอาเลยลูก ไหว้เจ้าที่ เลยอ่ะน้องเด็ก เอาไว้เช็ดอะไร
ไม่ต้องเช็ดอย่างอื่นแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย ต้องทับ
อยู่แล้วเอานี่มานี่ ซักก่อนแล้วบิดบิดให้มันหมาดแล้วไปเช็ดอีกทีมันเป็นคราบน้ำ
เช็ด
กล่าวมารุ่นหลังลำบาก ทั้งที่อำนาจอยู่ในมือเนี่ยไปให้เขาทำไม ตัวเอง
ทับอยู่ไหนอ่ะ
เราเนี่ยอำนาจอยู่กับเราเราไม่ปล่อยนะ เละเทะ
จะบอกว่าให้พระฉันข้าวเสร็จก่อนแล้วค่อยไหว้
ไม่มา
โมง
ต้องรอพัก
แต่ปัญหาว่าวันเนี้ยเขามาเรื่อง พิการมาคนต่างชาติ มาวันเนี้ยคนต่างชาติ ว่ามาหมด
ครับเกียนมาเลยครับ
กี่โมงละ ของโอมาถึงแล้ว ออกมาสามวัน
เอาไม้ผู้ใหญ่ เอาไม้นิมนต์พระที่ไม่มามาแล้ว เอาไม้นิมนต์พระ ตก
ครับ เชิญครับคุณอมรครับจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลองนี่แค่นี้
เทียนชนวน อยู่ได้ร้อยปีค่ะ อยู่ให้ได้ร้อยปี นี่อยู่ไป
ตัวเองไม่ได้ท่านอายุเท่าไหร่คะ
ตัวเองได้
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เรียนเชิญทุกท่านนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตกภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สังฆทานหรืออะไร พระป่าอุทิศ พระป่าอุทิศดีกว่า ทำเป็นพระป่าอุทิศ
อิมานิมยังบันเต ปังสกุรจีวรานิ สัปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุรจีวรานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ครับทันทีเอายกดิถวายเอา เอา เอาตรงนี้เลย ผ้าขาว
ลูกไป ลูกไปน้องเนไป
นี่ครับ
ให้น้องเนพอดีให้ลูก
เอาผ้านี่
เอาไปให้คน
ใช้หน่อยดีได้บุญได้กุศล เช็ดมือเช็ดไม้
ข้างหลัง
อ่า
จ้อย จ้อยเอาซองซองไปนะ
อ้าว
ซอง
เด็กไปเลยน้องเน
น้ำเลยครับ
ปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะจะมิจันตุสัพเพปุเรนตุ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะยาปริเทวนาทตังเปตานามั
ทายะเอวัง
อ่ะ เอาเลยอ่ะ อ่ะ
แล้วไปไหว้ป้าล่ะ
ป้า
แบ่งไปหลายที่
แสดงว่าอย่าเพิ่งจับเลยเนี่ยมันต้องไปไหว้ป้า
ป้าเลย
พิธีเคารพศพ นะครับเวลาบ่ายสองโมง ซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากพระท่านสานิตเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งท่านจะ เดินทางมาร่วมพิธีในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ แขกผู้เกียรติที่ยัง ยืนอยู่นะครับก็ขอเรียนเชิญได้ มาพร้อมกันนะครับที่ ด้านหน้า ศาลา
แต่ไม่เก่ง
ชั่วคราวของเฮียตีของเราในวันนี้นะครับ
ปลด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 หมดแล้วไอ้น้ำมาน้ำ เอานี่ไป ปลดหมดเลยปลดหมดเลย ปลดให้หมดอ่ะ ไป
เราอยาก
ด่วนหมุนใช่ล่ะ จะตายเมื่อวานนี้อีกแล้วจะตายเมื่อวานนี้อีกแล้ว
เดี๋ยว
เอากี่ท่อน
ตอนแรกก็
ท่อนยาวเท่าไหร่วะ
เอาปล่อยนั่นให้ดิปล่อยให้เล็กมัน
ก็เริ่ม แล้วเครื่องเสียง
เครื่องเสียงเดี๋ยวเขาเอารถที่เข้าไป
โอเคถ้าผมจะได้มีแผ่นเสียงมาเดี๋ยวเวลาเคารพศพมีดนตรีมีอะไร ครับ
รูด รูดมันอยากไปตึงห้าเอออ่ะอ่ะ ไอ้วัน
ยังไม่เขายังไม่ให้เลื่อนนะ อ๋อ บ้าย้ายไปอยู่บ้านใหม่ จับจับก่อนจับไปดิ
ตายดิ
คุณสมยศมาถึงนานหรือยังออกมากี่โมงล่ะ
หลังจากพระสงฆ์ได้ทำภัตกิจฉันภัตตาหารเพลเสร็จ ก็จะได้ประกอบพิธีสวด มาติกา นะครับมาติกาบังสุกุล เสร็จพิธีสงฆ์ก็จะเป็น เวลาที่เราจะร่วมกันรับประทานอาหารกันทุกท่านนะครับ
ผ้าแดงไปไหนแล้ว
ที่
เก็บไปก่อนเดี๋ยว
เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ อาจจะสังเกตว่าวันนี้
เดี๋ยวรถเดี๋ยว
พนักงานของ
อันนี้เราไม่ต้อง
ลูกน้องเฮียตีนะครับก็ใส่เสื้อ
ยกทีเดียวไปเลย
สีเขียว ซึ่งเป็น
รอเวลา
สีประจำโรง โรงงาน นะครับ ประจำโรงงานก็ถือว่าเป็นความพร้อมเพรียงนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับเพื่อที่เราก็จะได้ ย้าย เฮียตีไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ
เฮ้ยเขายกไม่ไหวเข้าไปยกกันนะ
ไม่มีน้
รุ่นใหม่ต้อง
ำไม่มีน้ำไม่ศักดิ์สิทธิ์ จะได้ได้มาได้
ไงเต็มเหรียญอยู่ เหรียญ
ไอ้รักรักเขี่ยหินก้อนนั้นมันขวางล้อข้างนู้น
ออกแล้ว
อีกเม็ดหนึ่งเออ
ตรงมาตรงมาไม่ต้องหักไม่ต้องหักตรงมา
เดี๋ยวมาดอกหนึ่งเปิดได้เลย
ดอกใหญ่อ่ะ
สีฟ้านะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ยอมแล้วเว้ย
เอา เออคุณไม่ไปหรอก
นี่เราจะฟ้องลูกเปีย
นี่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  ทูบใหญ่อ่ะ เร็วๆหน่อยเร็วๆ
เนี่ยสวยขนาดนี้สวยกูจะไว้แต่วันนั้นกูใส่หมากเยอะไปแข็ง ตั้งแต่ตั้งแต่ เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวก่อนรอหลวงพ่อนั่งนี่
มีเขาจานเขาวางไว้ที่โต๊ะอ่ะถาดก็ได้ถาดก็ได้ถ้ามีถาด
ก็ ใช้ลูกกิ้ง เชิญป้าไปอยู่บ้านใหม่นู่น
บอกป้าว่าเอาไปอยู่บ้าน
บ้านใหม่ถาวรเลย
เอาเอาอันเก่าออกรักก็อันเก่า เอาไว้ตรง
สิบโมงออกมาสิบโมงห้าทีขึ้นฮะ
เดี๋ยวสิบโมงห้าทีขยับ
เดี๋ยวจับจับไป
สิบโมงแล้วเหลือห้าที
ยุบ เอาทรายเนาะทราย
เอาไปอยู่ในโลแล้วเอาถือไปเลย
คนละอันนะ
โอ้เขาบอกมาก่อนเรื่องถือไปเลยห้าทีเดี๋ยวเดียว
เชื้อรานี่นี่คนละอันถือไม้ถือไม้คนละอัน
ถือไม้ถือไม้
ไว้บนรถไว้บนรถไว้บนรถ
ไม้คนละอันเออ เฮ้ยไม่ได้ของผู้ชาย
สองอันอย่างนั้นรักถือสองอัน
ข้าไปไหน
เฮ้ยคนละอันของใครของมันเออเฉยเฉย
ถือ
ไปแบ่งเขาได้ไง
คู่ได้ไง
ของเขานี่แล้วใครขับ ต้องต้องอยู่ใกล้ๆกูนะเพราะกูเนี่ยมีทำการคนกำลังเป่าแล้วกูยก
อย่างอพาร์ตเมนต์
เริ่มกลับมาสองอาทิตย์แล้วไม่มีรูป
ที่แล้วก็
กำหนดไม่ได้ให้ถือ
ไปไว้นู่นนะไปไว้ตรงที่
ไปแล้ว
มือนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเฮียไปอยู่บ้านใหม่
ขึ้นไปขึ้นไป
ดูเลยดูเลย
ดันดัน
ดันไปดันไปดันไป
เอาอีกดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีก
ดันไปดันไปเข้าไปดันไป
คนเยอะ
ยังยังปิดไม่ได้
ครับตอนนี้แขกผู้มีเกียรติก็เตรียมไปที่รถนะครับ
ยกได้เหรอออกก่อนนะ
ออกเลยครับคุณออกเลย
ไม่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 ออกเหรอ
เขาทำพิธีเลยน้อยครับคุณออกเลย
เออออกเลยยกไปก่อนแล้วค่อยคุมที่นู่นข้างบนนู่นได้ไม่เป็นไรหรอก เออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเออ ถ้าโดนแดดไม่เป็นไรหรอก นิดหน่อย
พ่อรอทำพิธี
เออ แบกขึ้นไปเลย
ยกแบกขึ้นไปแต่นี่เราต้องแค่
แท่นแท่นตั้งครับก็ต้องไปตั้งก่อน
ถามดูดิว่าเขาเรียกมาเปล่ารถคันหลังอ่ะเขาตามขบวนมา
ใส่มาไอ้งาดำใส่มาข้าวโพดใส่มา เออ เออพอมันต้องหมดเดี๋ยวจานนึงอันนี้ไว้ข้างล่างเออ
อยู่ให้ผมหน่อยครับ
ที่จริงเรื่องกลางเต็นท์แค่อันหนึ่งนี้เนาะไม่ได้ค่ะเวลาหย่อนได้อ๋อไม่ได้
ได้ถ้าจะกลาง
เออแต่ตอนหย่อนลำบาก
หมดเด้อใจเด้อ
ได้ที่บ้านผม
หมดเด้อใจเด้อเฮียเฮียเฮียแกงหัววัว
ผมชื่อเอาเต็งชื่อหวานหน่อย
ปิวแล้วปิวแล้วปิวแล้ว อ่ะเฮีย
ห้ากอง แล้วเนี่ยนี่แหละ อันนี้ไม่ใช้ไว้ตอนตอนเย็นใช้ทีเดียวจบหรือว่าในกล่องไว้ข้างๆนี้ก็ได้
ไว้บนนี้แหละครับอย่าแยกไปทางไหนก็หากันไม่เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แจกเหนียว
อาจารย์คงอาจารย์คง
เช้ากินข้าวเหนียว
เจ๋งจี้เจ๋งจี้
แตกไม่เป็นไรไม้เขาปลูกเลย
ไม้จะหักอะดิ
แตกเย็บได้ไม้ก็เป็นไรเดือดร้อนเลยเนี่ยติดตัวเหรอ
อ่ะขึ้นมา
ขึ้นไหม
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
สิงแสผมนั่นเยอะใจเย็นเย็น อ่ะจริง เอาละยกมาได้ แห้งพอดีแดดมันร้อน
เขาลูกนี้เรียกว่า
เรียกปลาขึ้นแล้ว ปลาขึ้นไหน
ผมจะพาไปอยู่บ้านใหม่แล้วดันดัน
ดัน เลยเลยไหวบอกนะ หลังดันหลังดันอีกหน่อยนึง เออค่อยๆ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 ใหม่เด้อ
ไม่ได้ดิ
เลยค่ะ
ตายตาย
บนก่อน
ตั้ง
เบาเบาเบา
ช้าช้า
ข้ามมาเลยข้ามมาแล้วบิดเลยครับบิดเลย บิดเลย บิดเลยบิดเลย เออ บิดเลย
ระวังสูงต่ำค่อย
ๆเออ
วางนี่ใช่ไหม
เออวางบนไม้เนี่ย
ลงไปลงไปลงไป ไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเดินตามไม้เลยเออเดินตามไม้เดินตามไม้เดินตามไม้ เอาเอาเอาไม้
หัวเยอะๆหัวเยอะๆทำหัวเยอะ
ไม่ไม่วางแล้วเข็นเราได้ไหมล่ะเฮีย
ไปไปไป
เลื่อนมาเข็นมาเข็นมา
หัวไม้อย่าไปอย่าไป
ค่อยค่อยค่อยอย่าไม้หลุดไม้หลุด ไม้จะหลุด
ไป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 ไม้เลยไปไม้เลย
เฮ้ยยกไม้ไผ่ดิยกไม้ไผ่ดิยกไม้ไผ่ดิ
ยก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 หัวยกหัว เอา
ตัดรถไปรับพระที่ วัดหลวงพ่อเดชอีกเพิ่มมา สี่รูป
ตอนนี้ก็เชิญสวัสดิ์จิวเฉลิมมิตร เอาเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับพระท่านฐานิชเทียนที่ได้ถวายพระทหารเพล พระสงฆ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พระสงฆ์ก็จะประกอบพิธีสวดมาติกา นะครับบังสุกุล นะครับเป็นอันเสร็จพิธีทางสงฆ์ ต่อจากนั้นแขกผู้เกียรติก็จะ ร่วมกัน